พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดินทางกันเล
เย
ขับรถเที่ยว
ย
้
Romantic Road ประเทศเยอรมนีตอนที่ สาม เราพักกันอยู่ที่โรงแรมเกเกอร์ หรือจะออกเสียงไกเกอร์ก็ได้นะครับ ตั้งอยู่ที่เมือง Hopfen am See มาครั้งแรกก็ตกหลุมรักเมืองนี้เลยครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นชาวเยอรมัน สงบมาก ห้องทานอาหารเช้าของโรงแรม ตั้งอยู่ริมถนนนะครับ มีกระจกบานใหญ่ทำให้ชมวิวมุมกว้างแบบไม่มีอะไรมาบดบัง นั่งกินไปชมวิวไปชิลมาก เราออกไปเดินเล่นชมวิวริมทะเลสาบหน้าโรงแรมนะครับ มีทางเดินรอบทะเลสาบ ดูชาวเมืองออกไปพายเรือตกปลา วิวรอบทะเลสาบและใบไม้เปลี่ยนสีประทับใจมาก เทือกเขาแอลป์มีหิมะปกคลุมบนยอดเขา อากาศเช้านี้อุณหภูมิ ศูนย์ถึงสอง องศาเซลเซียส ใส่เสื้อกันหนาวแล้วเดินเที่ยวเดินเล่นสบายเลยครับ วิวมุมสูงเราก็จะเห็นสองปราสาทตั้งอยู่ไกลๆด้วยนะครับ ทั้งปราสาทนอยชวันสไตน์และปราสาทโฮเฮนชวานเกา
เป็นไงครับ
อากาศดีสวยค่ะ
อืม ดูฉากหลัง
เราเช็คเอาท์นะครับจากโรงแรมแล้วก็ขับรถไปยังเมือง Rothenburg โดยจะขับรถไปบนเส้นทาง Romantic Road ระหว่างทางนะครับก็แวะเที่ยวริมทะเลสาบที่เมืองฮาวเบกนะครับแวะนั่งชมวิวชนบทของแคว้นบาวาเรีย ติดกับเทือกเขาแอลป์ต้นไม้เปลี่ยนสี เทือกเขาหิมะ เนินเขาและทุ่งหญ้าสีเขียว มันดีต่อใจมากครับ แล้วก็ขับรถขึ้นเหนือกันต่อบนเส้นทาง Romantic Road แวะเข้าห้องน้ำเติมน้ำมันรถ แล้วก็มุ่งหน้าสู่เมือง Rothenburg เราเลือกพักกันที่โรงแรมใกล้กับประตูทางเข้าเมืองเก่านะครับ จะได้สะดวกในการจอดรถและเดินไปเที่ยวชมเมืองเก่า Rothenburg เราเดินชมเมืองตอนเย็นจนถึงตอนค่ำเข้าร้านโน้นออกร้านนี้ บางร้านก็เริ่มจัดธีมคริสต์มาสแล้วนะครับ ร้านค้าเปิดไฟแล้วสวยดี วิวกลางคืนก็สวยงามไปอีกแบบ ถ้าไม่ได้มาพักที่นี่ คงไม่ได้เห็นวิวตอนค่ำแบบนี้ เดินเที่ยวตอนกลางคืนก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดินไปช้อปปิ้งที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตกินข้าว ซื้อของกลับโรงแรมด้วยความประทับใจ